ปลัดกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และเลขาธิการปปส.ลงพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู ติดตามการแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้หนองบัวลำพูเป็นต้นแบบจังหวัดสีขาวปลอดยาเสพติดค่ะ ที่ศาลาประชาคมบ้านท่าอุทัย ตำบลอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นายวิชัย ชัยมงคล เลขาธิการปปส.และนายแมนรัตน์ รัตนสุคน อธิบดีกรมการปกครอง ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานมาตรการป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติด ระยะเร่งด่วน โดยมีนายสุวิทย์ จันหวน ผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด และพระราชวชิรธาดาเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูร่วมลงพื้นที่ค่ะ
นายสุวิทย์จันหวนนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะก็ได้บอกว่าในระยะเร่งด่วน 3 เดือนที่ผ่านมาค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงนะคะทางจังหวัดก็ได้ดำเนินการตามแนวทางของหนองบัวลำพูต้นแบบนะคะจังหวัดสีขาวปลอดยาเสพติดแบบครบวงจรค่ะไม่ว่าจะเป็นการป้องกันปราบปรามบำบัดรักษาและก็ฟื้นฟูสภาพทางสังคมด้วยค่ะด้วยวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยแนวคิด
ค่ะ อืม
Change for Good นะคะโดย5เสือพาพี่น้องทำความดีค่ะ
ค่ะ
5เสือเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยผู้นำชุมชน
อืม
ตำรวจสสจ.ท้องถิ่นและก็ฝ่ายปกครองค่ะขับเคลื่อนทั้งระดับจังหวัดอำเภอตำบลรวมถึงหมู่บ้านนะคะแล้วก็คุ้มต่างๆค่ะจัดทำตู้ราชสีห์ผ่านระบบ QR Code กระจายทั่วทุกหมู่บ้านเลยนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงทุกอำเภอด้วยค่ะเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ร้องเรียนร้องทุกข์แล้วก็แจ้งเบาะแสการกระทำผิดจัดชุดกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.รพสต.ตำรวจแล้วก็อาสาสมัครเนี่ยค่ะ กว่า 5,149 คุ้มค่ะ
อืม
คัดกรองแล้วก็ดูแลผู้ป่วยจิตเวชอีกทั้งยังมีทีมผู้พิทักษ์ด้วยนะคะน้องหนูดีแล้วก็ชุดนาคาพิทักษ์ค่ะเข้าระงับเหตุทันทีหากมีผู้ป่วยคลุ้มคลั่งค่ะ
ค่ะ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญค่ะปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าผู้บริหารระดับสูงของหน่วยที่เกี่ยวข้องนะคะต่างก็มีหัวใจเดียวกันค่ะก็คืออยากเห็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในสังคมไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อคิดสำคัญที่ว่าทำอย่างไรให้เกิดความยั่งยืนซึ่งความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอยู่ที่ใจนะคะและอยู่ที่พวกเราทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะ
ด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าได้สั่งการให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดทุกจังหวัดค่ะเป็นขุนพลในการสนับสนุนผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอลงพื้นที่แก้ปัญหา และติดตามการแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง เพราะการลงพื้นที่เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ ที่พี่น้องประชาชนจะพึงพอใจ และรู้สึกว่าปลอดภัยค่ะ
ขณะที่นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้บอกว่าการขับเคลื่อนนโยบายด้านยาเสพติดเป็นนโยบายที่ต้องบูรณาการร่วมกันโดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้จัดตั้งหน่วยบริการบำบัดรักษาจัดตั้งหอผู้ป่วยจิตเวชและบำบัดผู้ติดยาเสพติดที่โรงพยาบาลจังหวัดครบทุกจังหวัดแล้วค่ะซึ่งก็ได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีผลิตจิตแพทย์เพิ่มเติมนะคะ800 คนด้วยกันค่ะหนูดีแล้วก็พยาบาลจิตเวชเนี่ยอีก 3,000 คนค่ะโดยจะดูแลผู้ป่วยเป็นรายบุคคลแล้วก็มีพี่น้องอสม.ในพื้นที่นี่แหละเป็นกลไกร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยค่ะ